อ่าสวัสดีครับพี่น้อง อันนี้กำลังฝนตก ครับเมื่อผมลงคลิปไปวัง ประมาณ เกือบหนึ่งอาทิตย์ ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเรื่องหอย หอย ปัง บุกนาข้าวพี่น้อง ที่มองไปดำๆนี่ เนาะ ในป่าข้าวนะครับผม สีดำๆนะครับผม เป็นหอย หอยเชอรี่ พี่น้อง เรียกว่าหอยหน้า นะครับ วันนี้ผมก็เลยมาอัปเดต อัปเดตล่าสุด ให้พี่น้องมึง นะครับ อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม บรรยากาศ พี่น้อง พี่น้อง วันนี้เราเชื่อว่าเขาจะกระจายตัวไปหลายครับผม แต่ก็ยังมีเยอะ นะครับ ก็ยังมีเยอะเหมือนเดิม ที่พี่น้อง ครับ คอมเมนต์มาในคลิป นะครับ พี่น้องครับ เอาไปต้มนะครับเอาไปต้ม ต้มแล้วก็แกะ พี่น้องเอาหัวนี่พี่น้อง แกะเฉพาะหัวมันพี่น้อง นะครับ ชั่ง <coughs> ไปชั่งกิโลขาย หรือว่าไปขายเป็นถุงนะครับผม ขายดี พี่น้อง ราคาดี หรือว่าจะเป็นหอยสายพันธุ์ เล็ก ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าในเขตหมู่บ้านผมนี่เพิ่งมีหอยมา มาหลายอยู่ปีนี้พี่น้องปีที่ผ่านมาก็มีเยอะ นะครับ มีลูกใหญ่ๆประมาณนะครับเท่าลูกมะนาวเนาะครับเต้พี่น้องไปหาเจ็บ ไปขาย แล้วก็มาต้มต้มแล้วก็ไปขายพี่น้องเอาไป ทำราบทำก้อยหรือว่าไป พี่น้องตำสวะใส่มะละกอ ไปย่ำขาย พี่น้องครับอร่อยครับผม ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยครับพี่น้องครับ ว่าหลายก็ค่อยแหบค่อยแห้งนะครับเสียงไม่ค่อยดี ช่วงนี้พี่น้อง ถ้าใครอยากได้นะครับถ้าใครอยากได้ก็ พี่น้อง มาจิบเอาได้นะครับผม นี่นะครับผม นี่พี่น้อง ครับผม ครับผม ผ่านมาเกือบเกือบหนึ่งอาทิตย์ ก็ยัง พี่น้อง ก็ยังเท่าเดิม หรือว่าจะเขาจะเป็นสายพันธุ์เล็กบอกครับ ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับ หรือว่าเขายังไม่โต ครับ ที่ผมลงคลิปไปประมาณ ไม่น่าจะต่ำกว่า สามสี่วัน เนาะ พี่น้อง นะครับ พี่น้องผม นี่นะครับ พี่น้องผม กระจายนะครับ ผมลงคลิปไปวันนั้นนะครับ เขาจะอยู่เป็นกองเป็นกอง ครับ อาหารมาหอยก็หามาหอย เออมาอัปเดตมาอัปเดตล่าสุดให้ เอฟ ซี เมืองว่าบักหอย ผ่านมาสามมือสี่มือก็ยังเท่าเดิม พี่น้อง นะครับผม ก็ยังเท่าเดิม ให้ เอฟ ซี ได้เมือง นะครับ มีหลายคนถามเนาะครับมาอยู่บ้านใดไปนะครับ พื้นที่เนาะพี่น้องอยู่ที่บ้านโนนพยอมหมู่แปด <coughs> ศรีสว่างพลทรายร้อยเอ็ดกันแล้วกันนะครับผม <coughs> นี่นะครับ เต็มอยู่พี่น้อง นะครับผม เต็มอยู่ก็มีหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ นะครับใครอยากได้ก็มาเอานะครับพี่น้องผม นะครับ อยากได้ก็มาเอาก็เพิ่นบ่แพงดอก คิดว่าไม่น่าจะแพงพี่น้อง นี่ครับผม ให้พี่น้องในเมืองนะครับ เกิดเต็มอยู่ นะครับอาจจะอยู่หลาย นะครับผม อยู่หลายจุด อาจจะอยู่หลายที่นะครับแต่ผมไม่ได้ไปดู เพราะว่าพื้นนี้อยู่ เพราะพื้นที่นี่อยู่ใกล้ติดกับหมู่บ้านผมก็เลย มีเวลาก็เลยออกมาดูพี่น้อง นี่นะครับผม มีเวลาก็เลยออกมาดู มามึง เบิ่งพฤติกรรมของเพิ่นนะครับ นี่นะครับผม พี่น้องผม ดำๆในต้นเขานะครับ เป็นหอยทั้งนั้นนะครับ พี่น้องหอยครับ พี่น้องหอย พี่น้องกับหอย <coughs> หอยบุกนาข้าว คนก็ไปต้มขาย ต้มแล้วก็ใส่ถุงไปขายกิโลหนึ่งหลายบาทเป็นว่า กิโลละหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบบาทพี่น้อง <coughs> บางคนก็ว่ากิโลละร้อยกว่าบาท นะครับ กิโลละร้อยกว่าบาท ไปเฮ็ดเมนู อาหารหลายแนวหลายอย่าง โดยเฉพาะ นะครับหลักๆนี่ก็คือพี่น้องเอาไป นะครับตำปลา ตำปลามะละกอพี่น้อง ตำปลากะสิมีหัวหอยมี หน่อไม้มีพี่น้องหลายแนวหลายอย่างกระปุ่น พี่น้อง ขนมจีนเนี่ยนะครับผมแกมกันเอ็นมาตำปลา ใส่หนนใส่นั่นแน่ใส่นี่แน่พี่น้อง นี่นะครับ ขายดี จานละ ห้าสิบหกสิบบาทพี่น้องใส่บักหอยหาหกหน่วยก็มีอย่างเทีย นี่นะครับผม ที่มองเห็นนี่นะครับ ตอนนี้เขาได้กระจายไป เป็นวงกว้างแล้ว พี่น้อง กระจายไปเป็นวงกว้างเนาะ ในพื้นหน้าดีให้เห็นให้พี่น้องมึงใน กับตอนนี้พี่น้อง ผมเชื่อว่าหอยน่าจะไปทั่วนะครับผม น่าจะไปทั่ว นะครับ นะ เยอะ นี่ครับผมพี่น้องครับผม ที่มองเห็นพี่น้องเดี๋ยวเห็นครับดำๆเนี่ยครับ มีแต่หอยนะครับผม อยู่แปลงนะครับเป็นว่าแปลงนี้เยอะเยอะกว่าทุกแปลงพี่น้อง ที่มองเห็นดำๆนะครับ ใช้เขาทั้งนั้นเลย นะครับผมหอย กินได้ครับกินได้ นะครับผม กินได้ แต่แล้วนายตั้มเคยจะไปกินไหม ตั้ม เคยเก็บหอยไปกินไหม นี่นะครับผม กับพี่น้อง ไม่ดูหอยนะครับ อ่า โอ้โหครับผม นะครับ นี่อยู่เอ๊ะมันหน่วยบ่ใหญ่วะ เยอะแยะมากเลยอยู่ให้หลายกูมู <coughs> บ่ได้เจ็บได้มาไทยโอซื่อๆเออ มันหน่วยไม่ใหญ่ครับผม นี่ครับพี่น้อง ครับ ลูกกะหน่วยกะซ้ำประมาณนะครับ ประมาณเท่าหัวแม่มือพี่น้องนะครับผม มีเยอะนะครับผม ที่มองเห็นดำๆนะครับ หอยนะครับผมหอย หอยบุกนาข้าว พี่น้องปีที่ผ่านมาก็ บ่เคยหลายพี่น้องแต่ว่าลูกใหญ่แล้วแต่ว่าปีนี้ นะครับ เพิ่งเห็นหน่วยน้อยๆหรือว่าลูก กำลังแพร่ระบาด นะครับ กำลังแพร่ระบาดนะครับผม ปีนี้มีแค่นี้นะครับ นะครับผม ขออนุญาตครับผม นี่นะครับ อือหือ นี่ครับพี่น้อง แปลงนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ นะครับผม ดำๆที่มองเห็นนะครับหอยทั้งนั้นนะครับ นี่ก็เยอะเหมือนกัน พี่น้องอ่ะ อยู่แปลงอื่นนะครับแปลงอื่นน่าจะมีเหมือนกันเนาะครับผมไม่ได้หามึง ผมไม่ได้เลาะหาดู พี่น้อง แปลงอื่นก็อาจจะมีเหมือนกัน พี่น้อง หอย นะครับผม พี่น้อง นี่ครับผม หอยครับผม นี่นะครับผม กำลังพอออม นะครับ กำลังพอออม พี่น้อง นี่ครับผม โอ้โหครับ พี่น้องมึง นี่นะครับผม นี่ นะครับ กำลังพอออม นะครับ เยอะ ที่มองเห็นดำๆนะครับผม หอยหอยบุกนาข้าว น้องครับ แปลงนี้น่าจะมีไหมครับผม แปลงนี้ก็น่าจะมีเหมือนกันนะ พี่น้องครับผมอ่ะพี่น้อง แปลงนี้ก็มีนะครับ มีเกือบทุกแปลง พี่น้องแต่ว่าแปลง ที่ถ่าย ผ่านมาหลาย นับหลายหลายกว่าเพื่อนนะครับผม กับบรรยากาศ บรรยากาศ ในเขตบริเวณบ้านผมนี่แหละ นะครับ เขากำลังงาม นะครับ ปีนี้ฝนดี ไหนว่าจะแรงยังไม่แรงพี่น้อง คนที่ยังไม่ได้หว่านข้าวก็มี ผมนี่แหละผู้หนึ่งท่านในหว่านข้าวพี่น้อง รอยดินแห้งก่อนจังสิหว่าน หรือสิบ่ได้หว่านจักเถื่อพี่น้องอะ สู้กันไปนะครับพี่น้อง สู้รอดรอดก็ไม่ใช่สู้รอดรวยครับผม ดูดีแมงครับผมอย่าได้หอยมานะพี่น้องมันจะบรดผลบ่แพงดอกแต่ว่าตอนนี้ครับหน่วยยังไม่ใหญ่นะครับผมเล็กๆอยู่ นะครับ ผมก็ยังไม่ทราบว่ามันจะโตเมื่อไหร่นะครับ ผมไม่ได้ศึกษาเรื่องหอยว่ากี่วันกี่คืนจะโตนะพี่น้อง เคยกินเคยหาอยู่ แต่ไม่ได้ศึกษาครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง มาถ่ายพี่น้องมึงมาอัปเดตคลิปที่สองกันกันครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมสวัสดีครับ